ช่วงเที่ยงวันนี้พบกับเราสองคนนะครับผมอั้นนันทวัฒน์กิ่งนอกครับ
และดิฉันรันพิมพ์ลลิตพัฒน์รภาภิรมย์ค่ะ
ช่วงเที่ยงวันนี้เราเริ่มต้นกันที่กรณีของผู้อำนวยการกองคลังของอบต.แห่งหนึ่งในพื้นที่ภาคอีสานที่จังหวัดยโสธรนะครับซึ่งได้มีการทุจริตแอบทำเรื่องเบิกเงินงบประมาณนะครับแล้วก็โอนเงินจำนวนดังกล่าวเข้าสู่บัญชีตัวเองรวมไปถึงบัญชีของญาติพี่น้องและคนใกล้ชิดรวมจำนวนเงินกว่า 9 ล้านบาทเลยทีเดียวนั่นเองครับซึ่งตัวของผอ.กองคลังท่านนี้นี่นะครับท่านก็อ้างว่าถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกจนหมดตัวจำเป็นต้องหาเงินไปจ่ายดอกเบี้ยหนี้เงินกู้นอกระบบสุดท้ายนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปป.ได้มีการบุกจับกุมตัวได้ในที่สุดนั่นเองครับ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วหรือบิ๊กเต่ารองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพร้อมด้วยพลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์ผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปป.พันตำรวจโทสิริพงศ์ศรีตุลาผู้ช่วยเลขาธิการปปท.ร่วมกับเจ้าหน้าที่ปปช.และปปท.ครับบุกจับกุมนางวนิดาอายุ 46 ปีซึ่งเป็นผู้อำนวยการกองคลังองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดยโสธรซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาทุจริตภาค 3 นั่นเองครับ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติท่านกล่าวนะครับว่าตำรวจกองกำกับการ 3 กองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบรับเรื่องร้องเรียนมาว่าตัวของนางวนิดามีตำแหน่งเป็นถึงผู้อำนวยการกองคลังซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบระบบการเบิกจ่ายเงินงบประมาณต่างๆขององค์กรคือเป็นหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินเงินทองทองโดยตรงนี่นะครับแล้วก็เป็นเงินงบประมาณด้วยแต่กลับใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ผิดทุจริตเงินงบประมาณของอบต.ไปเป็นของตัวเองเริ่มจากการทำหนังสือขอเบิกจ่ายเงินงบประมาณค่าใช้จ่ายต่างๆขององค์กรขึ้นมาโดยใช้ชื่อของตัวเองหรือชื่อของข้าราชการคนอื่นๆซึ่งย้ายไปรับราชการที่อื่นหรือเกษียณอายุราชการไปแล้วนะครับมาแอบอ้างทำเรื่องเบิกเงินงบประมาณก่อนโอนเข้าบัญชีธนาคารส่วนตัวโดยกระทำผิดตั้งแต่ปี 67 มาจนถึงปัจจุบันรวม 27 รายการเป็นเงินรวมกว่า 9 ล้านบาทนะครับซึ่งก็มีการโอนเงินเข้าบัญชีตัวเอง 6 ล้านบาทส่วนอีก 3 ล้านบาทที่เหลือนะครับถูกโอนเข้าบัญชีญาติพี่น้องรวมไปถึงบัญชีของคนใกล้ชิดนั่นเองครับ ในชั้นจับกุมนางวนิดาเธอให้การรับสารภาพว่าได้มีการทุจริตเงินกองคลังอบต.จริงเนื่องจากขาดสภาพคล่องทางการเงินเหตุเพราะเคยไปกู้เงินนอกระบบก็เลยทำให้นะครับขาดสภาพคล่องแล้วก็หมุนเงินไม่ทันคือตัวเธอเนี่ยไปกู้เงินผ่านแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับทำให้ต้องหาเงินมาจ่ายดอกเบี้ยรวมถึงเคยถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเงินไปจำนวนมากอีกด้วยนั่นเองครับ
ในระบบ KTB เคสนี้น่าจะทำคนเดียวนะครับเพราะมันเป็นเรื่องของการทุจริต จากระบบ นะครับ เป็นการใช้รหัสในการทุจริตเอาเงินออกมาโดยอาศัยตำแหน่งหน้าที่ที่เขามีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมการเงินของอบตครับ
เบื้องต้นนี้อาจจะคนเดียวนะแต่เดี๋ยวขอรอการสืบสวนตรวจสอบให้ได้รายละเอียดหน่อยแต่จากคำให้การเบื้องต้นเนี่ย รับว่าคนเดียว แต่ในส่วนของการสืบสวนสอบสวนเดี๋ยวว่ากันว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้าง
ท่านครับก่อนจะจับกุมได้นี่ใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ ในการสืบ
ก็เคสนี้เป็นต้องยก ความดีความชอบให้ทางสตงนะครับสตงแห่งโสธรท่านผอ.ปิยนงค์เนี่ยเป็นคนสืบสวนจากร่องรอยทางการเงินที่พบนะครับว่ามันไม่สัมพันธ์กับสิ่งที่อบต.ทำภายในงานนะครับก็เลยเป็นที่มาของการเข้ามาตรวจ นะครับใช้เวลาไม่นานในการยืนยันความมีพิรุธ ของการกระทำของคุณวนิดา ที่เป็นผอ.คลังนะครับจึงได้มีการประสานงานท่านนายกเข้าไปร้องทุกข์ต่อปกป.นะครับเป็นที่มาของการบูรณาการในครั้งนี้ครับ
ของกลางนะครับปัจจุบัน
เดี๋ยวจะให้ผอ.ท่านพูดหน่อยว่าท่านพบอะไรบ้าง
คือตอนแรกเราจะตรวจรายงานการเงินเมื่อปี67ค่ะซึ่งเรา ตรวจรายงานการเงินประจำปีซึ่งเราก็เจอว่าเขาไม่ทำงบพิสูจน์ยอดธนาคารแล้วก็มีการเบิกจ่ายทางระบบ KTB ออนไลน์แต่ไม่มีฎีกาหลักฐานการเบิกจ่ายเราก็เลยขยายผลการตรวจสอบต่อพอขยายผลมาแล้วพบว่าในปี67เนี่ยก็มีการจ่ายเงินผ่าน KTB ระบบออนไลน์มาตลอดแต่ไม่มีฎีกาให้เบิกจ่ายค่ะเราก็เลยต้องตรวจสอบ แบบ แล้วก็เจอมาหลักฐานนี้ค่ะว่าพบความผิดปกติประมาณ กว่า9 ล้านบาทค่ะเราก็ได้บูรณาการกับ ทั้ง5หน่วยงานนะ ที่มา
ไม่ทราบว่าของกลางอายัดไว้หรือยังครับ
คือของกลางตอนนี้นะครับเราตรวจสอบแล้วเนี่ย เงินน่าจะไหลออกจากระบบไปนะครับเรากำลัง สอบแล้วก็ขอความร่วมมือนะครับ เรายังได้ตัวเลขที่ การเอาไป ทุจริตครั้งนี้ยังไม่ตรงกับข้อเท็จจริงที่เราพบเพราะฉะนั้น เราคงต้องไปตรวจค้นหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับเพื่อเอามาเข้าสำนวนนะเพื่อยึดหรืออายัดทรัพย์สินต่างๆเนี่ยที่ยังเหลืออยู่เนี่ยเอามากลับคืนอบต.นะครับ
ลักษณะแบบนี้คาดว่ามีผู้อยู่เบื้องหลังไหมครับ
เบื้องต้นนี้เรานั่งแล้วก็ดูจากหลักฐานเรายังพบแค่คนเดียวนะแต่เรายังไม่ทิ้งหลักฐานหลายเรื่องที่ อาจจะมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ตรงนี้เรายังทำงานต่ออยู่
เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การว่าไงบ้าง
ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะรับสารภาพนะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องของการ เอาเงินไปเล่นสล็อต แต่ไม่เยอะนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการกู้นอกระบบ นะครับการกู้นอกระบบเนี่ยก็ มีการ แลกไลน์มีการทำให้รู้ข้อมูล ของส่วนตัวบุคคล นะครับคือการกู้นอกระบบเนี่ยดอกเบี้ยมันสูง แล้วก็มีการทวงถาม ผู้ต้องหานี่ก็กู้ไปเรื่อยๆนะครับ เจ้าหนี้นอกระบบเนี่ยก็ มาไล่บี้ไล่ตามไล่เช็คทำให้
หนึ่ง
ผู้ต้องหาเกิดความหวาดกลัวนะครับมีการ จ่ายเงินโดยที่ไม่ได้โอนเหมือนเป็นการเอาเงินไปวางไว้แล้วก็จ่ายก็มีนะครับไอ้พฤติการเหล่านี้เรา เดี๋ยวเรากับเจ้าหน้าที่ที่เราบูรณาการร่วมเนี่ยเดี๋ยวเราจะสืบสวนไปถึงแก๊ง ทวงหนี้ แก๊งกู้นอกระบบ
เอาไปกี่ครั้งครับ เงินทั้งหมดที่เอาไปที่ยักยอกไปประมาณ
คือ บอกไปแล้วว่าก้อนเงินเนี่ยทั้งหมด9 ล้านเศษเนี่ยแต่ตอนนี้เราพบว่าเขาใช้เงินเข้าไปในเรื่องของการพนันแล้วก็การกู้เนี่ยเราพบอยู่แค่ประมาณสัก4
ครับ
ล้านเพราะฉะนั้นอีก5 ล้านเนี่ยเรา ยังไม่ได้ความร่วมมือนะเดี๋ยวขอพวกเราทำงานนิดหนึ่งนะ
คือแสดงว่าเขาทยอยเอาใช่ไหมไม่ได้เอาครั้งเดียวถูกไหม
ก็
ประมาณ
ทยอยเอาเป็น2ช่วงใช่ไหมช่วงของมีนา
ใช่ค่ะ
พูดหน่อยให้สตง.
ก็
พูดหน่อย
คือในปีงบประมาณของ ปี67อะค่ะก็ เบิกจ่ายทาง ATB แต่ว่าไม่มีฎีกาเนี่ย จะ21รายการซึ่งรายการปีนี้จะเป็นประมาณ1.7 ล้านและครั้งที่2ก็คือปี68จะประมาณ2.4 ล้าน แล้วก็18มีนาอีกค่ะ68ก็จะประมาณ 6 ครั้ง 6,750,000 ซึ่ง3 ครั้งก็รวมกว่าเกือบ9 ล้าน
ซึ่งเงินนี้เข้าบัญชีผู้ต้องหาคนเดียวเลยนะครับเข้าบัญชี
ใช่ค่ะเข้าบัญชีผู้ต้องหา2 บัญชี
มีอะไรไหมครับ
คืออยากฝากเพิ่มนิดหนึ่งฮะ เคสดังกล่าวเนี่ยนอกจากเคสนี้แล้วฮะน้องในท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดยโสธรเนี่ยนะฮะ อาจจะมีที่อื่น นะฮะอาจจะเกิดขึ้นอีกก็ได้นะครับก็ฝากพี่น้อง ช่วยเป็นหูเป็นตานะฮะแล้วก็วันนี้ที่ท้าคุยกับท่านผอ.สตง.ผอ.ปปช.ยโสธร แล้วก็ให้ตรวจสอบเพิ่มเติม ในท้องที่อื่นด้วยนะครับว่า มีลักษณะเดียวกันที่เกิดขึ้นหรือไม่นะครับ
ก็สุดท้ายนะครับ จะบอกว่าปฏิบัติการในเรื่องของการดำเนินคดีกับเจ้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องกับระบบ KT ออนไลน์เนี่ยทางทีมเราเนี่ยเราบูรณาการกันมาตั้งแต่มกราคม 2566 ผมจำมันได้นะครับเคสแรกก็คือเทศบาลลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับเราระดมปูพรม จับมาทั้งประเทศเนี่ยประมาณสัก 7-8 แห่งรวมค่าเสียหายที่เราสามารถที่จะป้องกันความเสียหายไว้ได้เนี่ยประมาณสักเกือบ100 ล้านเพราะฉะนั้น พฤติการลักษณะอย่างนี้มันหายไปนาน ก็เพิ่งเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นผมอยากฝากนะครับผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะท่านนายก ส่วนการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับท่านอาจจะต้องลงไปดู ท่านจะสังเกตได้เลยว่าการทุจริตผ่านระบบซึ่งเป็นดิจิทัลเนี่ยระยะทาง ไม่ใช่ข้อพิสูจน์ในเรื่องความเสียหายและจะเห็นได้ว่าที่คำไผ่เนี่ยนะครับมีอยู่แค่9หมู่บ้าน งบอุดหนุนก็มีแค่ประมาณสัก30 ล้านเนี่ย แต่ปรากฏว่าตัวผู้ต้องหาเนี่ยเขาสามารถที่จะทุจริตเงินไปได้ประมาณ19 ล้านซึ่งถือว่าสูงมากนะครับตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่เราอยากฝากเตือนนะครับว่าตัวนายก ผู้มีอำนาจเกี่ยวข้องนะครับมีหน้าที่เกี่ยวข้องขอให้ท่านกลับไปดูนะครับบัญชีของท่าน ที่มีการทำธุรกรรมผ่านระบบออนไลน์ว่ามีการดำเนินการที่มันสุจริตและโปร่งใสหรือไม่และมันมีอะไรที่มันเป็นข้อพิรุธหรือไม่โดยปฏิบัติตามคู่มือนะครับเขามีคู่มืออยู่แล้วว่าท่านจะต้องดำเนินการอะไรแบบไหนอย่างไรนะครับถ้าท่านมีปัญหาตรงไหนที่ติดขัดก็สามารถที่จะปรึกษาทางสตง.จังหวัดได้อยู่แล้วนะครับเขาก็พร้อมจะให้คำแนะนำได้อยู่แล้วนะครับผมอยากขออนุญาตที่ฝากเตือนทุกท่านเลยครับ
งั้นเรื่องนี้นายกต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ
ก็อาจจะมีในเรื่องของทางแพ่งนะครับท่านนายกท่านก็อาจจะปฏิเสธอารมณ์